อุเบกขาธรรม เรามักจะเห็นการกระทำที่เป็นคำพูดและการแสดงออกอยู่บ่อยๆ ส่วนการกระทำที่เป็นการนิ่ง ที่เรียกว่ามีอุเบกขานั้นมักไม่ค่อยได้เห็นกัน ในเรื่องการสร้างอุเบกขาธรรมขึ้นในใจนั้น ผู้ปฏิบัติใหม่เมื่อได้เข้ามารู้ธรรม เห็นธรรม ได้พบเห็นสิ่งแปลกๆ และคุณค่าของพุทธศาสนา มักเกิดอารมณ์ความรู้สึกว่าอยากชวนคนมาวัด มาปฏิบัติให้มากๆ โดยลืมดูพื้นฐานจิตใจของบุคคลที่กำลังจะชวนว่าเขามีความสนใจมากน้อยเพียงใด หลวงพ่อบอกว่าให้ระวังให้ดีจะเป็นบาป เปรียบเหมือนกับการจุดกองไฟไว้ตรงกลางระหว่างคนสองคน ถ้าเราเอาธรรมะไปชวนเขา เขาไม่เห็นด้วยปรามาสธรรมนี้ ซึ่งเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้า ก็เท่ากับเราเป็นคนก่อ แล้วเขาเป็นคนจุดไฟ บาปทั้งคู่ เรียกว่าเมตตาจะพาตกเหว แล้วท่านก็ยกอุทาหรณ์สอนต่อว่า เหมือนกับมีชายคนหนึ่งตกอยู่ในเหวลึก มีผู้จะมาช่วยคนที่หนึ่ง มีเมตตาจะมาช่วยเอาเชือกดึงขึ้นจากเหว ดึงไม่ไหวจึงตกลงไปในเหวเหมือนกัน คนที่สองมีกรุณามาช่วยดึงอีก ก็ตกลงเหวอีก คนที่สามมีมุทิตามาช่วยดึงอีก ก็พลาดตกลงเหวอีกเช่นกัน คนที่สี่สุดท้ายเป็นผู้มีอุเบกขาธรรม เห็นว่าเหวนี้ลึกเกินกว่ากำลังของตนที่จะช่วย ก็มิได้ทำประการใด ทั้งๆที่จิตใจก็มีเมตตาธรรมที่จะช่วยเหลืออยู่ คนสุดท้ายนี้จึงรอดตายจากการตกเหว เพราะอุเบกขาธรรมนั้นแหละ หลวงพ่อกับในหลวง หลวงพ่อเคยเล่าให้ฟังว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน ครั้งที่ท่านได้ฟังข่าวในหลวงรัชกาลที่ 8 เสด็จสวรรคต ท่านเกิดความสลดสังเวช
มากว่าคนไทยหลายคน
ยังขาดกตัญญูกตเวทิตาคุณต่อพระเจ้าอยู่หัว ท่านคิดอยู่เสมอว่าทำอย่างไรจะให้คนไทยมีความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ องค์ท่านเองนั้น ตั้งแต่บัดนี้ จนกระทั่งทุกวันนี้ แม้กาลเวลาล่วงเลยไปหลายสิบปี กิจวัตรอันหนึ่งท่านทำอยู่มิได้ขาดคือ การสวดมนต์ถวายพระพรแด่ในหลวงทุกวันตลอดมา ขอให้พระองค์มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เป็นมิ่งขวัญคนไทยตลอดไป หลวงพ่อยังได้กล่าวกับผู้เขียนอีกว่า เพราะพระเจ้าแผ่นดิน ร.9 ท่านปฏิบัติธรรม ต่อไปพุทธศาสนาในเมืองไทยจะเจริญขึ้นเพราะท่านเป็นผู้นำ เป็นแบบอย่าง 1 ใน 4 ครั้งหนึ่งหลวงพ่อได้ปรารภธรรมกับผู้เขียนว่า ข้านั่งดูดยา มองดูซองยาแล้วก็ตั้งปัญหาถามตัวเองว่า เรานี้ปฏิบัติได้1 ใน 4 ของศาสนาแล้วหรือยัง ถ้าซองยานี้แบ่งเป็น4ส่วน เรานี้ยังไม่ได้1 ใน 4 มันจวนเจียนจะได้ แล้วมันก็คลาย เหมือนเรามัดเชือกจนเกือบจะแน่น ได้ที่แล้ว เราปล่อย มันก็คลายออก เรานี้ยังเชื่อไม่จริง ถ้าเชื่อจริง ก็ต้องได้1 ใน 4 แล้ว ต่อมาภายหลังท่านได้ขยายความให้ผู้เขียนฟังว่า ที่ว่า1 ใน 4 นั้น อุปมาดังการปฏิบัติธรรม เพื่อให้บรรลุมรรคผลในพุทธศาสนา ซึ่งแบ่งเป็นขั้น โสดาบัน สกิทาคามี อนาคามี และอรหัตผล อย่างน้อยเราเกิดมาชาติหนึ่ง ชาตินี้ได้พบพระพุทธศาสนา ซึ่งเปรียบเหมือนสมบัติอันล้ำค่าแล้ว หากไม่ปฏิบัติธรรมให้ได้1 ใน 4 ของพุทธศาสนา เป็นอย่างน้อย คือเข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน ปิดประตูอบายภูมิให้ได้ ก็เท่ากับว่าเราเป็นผู้ประมาทอยู่ เหมือนเรามีข้าวแล้วไม่กิน มีนาแล้วไม่ทำ ฉันใดก็ฉันนั้น
Get Better Together ดีขึ้นไปด้วยกัน
Umpawan ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ